ฝันอะไรก็ไม่รู้ เจ้าหญิงเจ้าชาย เจ้าชงเจ้าชายอะไรก็ไม่รู้ ดู การ์ตูนเยอะมั้งเมื่อคืน แล้วทำไมถึงไปฝันเรื่องนั้นนะ อ๋อ ดูการ์ตูนละมั้ง โอ้ โถ โอ้ คันหัว ไปล้างหน้าแปรงฟันดีกว่า
ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย
เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย ก็อยู่คนเดียวนี่หว่า อืม
ช่วยด้วย โอ้ยได้ยินพวกเราสักที ช่วยเราด้วย ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย พวกเราไม่อยากติดอยู่ในนี้ โอ้ยจะมาล้างหน้าอีก
แป๊บล้างหน้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อน นี่ก็ล้างหน้าแล้วนี่ก็ตื่นแล้ว ทำไมได้ยินเสียงอ่ะ หุย มันก็ไม่ใช่ความฝันนะดิ ถ้าเป็นความฝันเราก็ต้องหลับ เราก็ต้องหลับอะไรเราได้ยินใช่ไหมแต่เนี้ยเราตื่นแล้ว เอ๊ะ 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 หรือว่า โอ้เสียงหลงเลย หรือว่า มันคือความจริง มันจะความจริงยังไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันคือมิติหนึ่ง มันคืออีกมิติหนึ่ง แล้วฉันจะไปช่วยพวกเขาได้ยังไงล่ะเนี่ย อืม อ๋อเคี่ยวละ ไป นี่ไง ฉันกลับมาได้แล้ว เย้ ฉันกลับมาได้แล้ว เออ ทำไมเสียงฉันเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วทำไมฉันแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีโอฉันนั่นแหละ นี่ฉันเป็นเจ้าหญิงเหรอเนี่ย ฉันกลับมาได้แล้ว และฉันไม่อยู่ในร่างของเจ้าหญิง แสดงว่าในมิตินี้ ฉันคือเจ้าหญิง เจ้าหญิง ฉันเป็นเจ้าหญิง ฉันเป็นเจ้าหญิง ดูอีกทีสิ จริงๆด้วย ฉันเป็นเจ้าหญิง ทำไงดีล่ะ ฉันต้องตามหาเจ้าชาย เจ้าหญิง เจ้าหญิงอยู่ไหน เจ้าหญิง เจ้าหญิงวู้เจ้าหญิง โอ้หล่อจริงเว้ย เจ้าหญิงอยู่ไหน เจ้าหญิง เจ้าหญิงอยู่ไหนเนี่ย เจ้าเห็นเจ้าหญิงของข้าไหม เจ้าหญิง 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 เจ้าหญิงอยู่ไหนเนี่ย เจ้าหญิง เฮ้ย เจ้าหญิง เจ้าหญิง ข้าคิดถึงเจ้ามากเลย เจ้าหายไปไหนมา เจ้าชาย คิดถึงมากเลย โอบกอดฉันล็อกประตูสู่บทเรียนแห่งความรัก คือว่าฉันไปเดินเล่นแถวๆนี้มาน่ะ ฉันคิดถึงองค์ชายมากเลย อ๋อ เมื่อกี้คือฉันไปตรงแม่น้ำลำธารนี้มาน่ะ อืม ไปเก็บหอย อืม จริงเหรอ ฉันไม่เห็นเธอที่แม่น้ำเลย เธอหายไปไหนมา เธอบอกฉันตรงๆได้ ฉันใจดี เออเออฉันบอกความจริงก็ได้ จริงๆแล้ว ฉันไปอีกมิติหนึ่งมา แล้วมีอีกมิติหนึ่งน่ะ มีคนเต้นท่าท่าหนึ่ง เต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ฉันคิดว่าสามารถลบคำสาปบีบีกับเบิร์ธเดย์ได้ ฉันคิดว่างั้นนะ เออ เดี๋ยวฉันเปิดเพลงให้ฟัง นี่เพลงนี้เลย เพลงนี้ คนเต้นกันเยอะมากเดียวดู น่ารักมาก ต้องทำแล้วล่ะ เพลงนี้เหรอเจ้าหญิง กดไลค์แป๊บ อืม ใช้ได้ คนกลางสวยเลยนะ ให้ข้าเต้นแบบนี้เหรอ โอเค อ่ะ อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวฉันสอนนะ รอจังหวะแป๊บ สองมือไปยังดนตรีไม่มา ไปแล้วค่ะ โอ้ ท่าดีท่าดีจบไปแล้วนะคะกับเพลงคุกกี้เสียงทายไม่ใช่จบไปแล้วกับนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็ผลสรุปยังไม่สิ้นสุดในคลิปนี้นะครับผมขอ ท้าต่อน้องไม่ใช่น้องพี่พี่วีนั่นเองค่ะ ดูนะคะว่าเพลงคุกกี้เสียงทายจะทำได้หรือไม่ได้ไปรับชมตอนต่อไปได้เลยขอบคุณนะคะ